สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมยุทธ ยิ่งเจริญนะครับ จะพามาชม พันธุ์ปลาครับเนี่ย นี่ครับ มีหลายอย่างครับ นี่ก็เป็นปลาทับทิมครับนี่ นี่ครับ ลูกปลาครับ อันนี้ก็เป็นปลาในโทงครับ บ่อนี้ก็จะเป็น ตะเพียนครับ ลูกปลาตะเพียน ครับมีเยอะเลยครับนิลแปลงเพศครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนิลธรรมดาครับ เราพาชมรอบๆเลยครับ นี่ก็จะเป็นนิลธรรมดาตัวใหญ่แล้วครับนี่ เป็นตัวใหญ่แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นปลากดเหลืองครับ มีหลายสายพันธุ์ครับ พ่อแม่พี่น้องชาว YouTube มาซื้อก็รับรองว่าถูกใจแน่นอนครับ เพราะว่ามีหลายพันธุ์ครับเนี่ย เนี่ยพาชมบรรยากาศรอบๆ นี่ ชื่อฟาร์มอะไรครับ
อ๋อสารพีพันปลาครับผม
อ๋อนี่ครับ
เอาสามร้อยตัวเนาะ อันนี้ผมแถมให้ด้วย
ชาว บ้านกรวดพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านกรวดก็จะมาซื้อแถวนี้แหละครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องยุทธยิ่งเจริญด้วยนะครับ งั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ